สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมาชวนเขียน New Year Plan นั่นเอง น่ารักไหมอันนี้นะคะ จริงๆแล้วไม่ได้ใช้อะไรเลยนะ ใช้สติกเกอร์แล้วก็เขียนตัวนี้เอานิดนึงนะคะ วันนี้นะคะทำไมเราต้องเขียน New Year Plan นะ จริงๆมันก็คือการเหมือนเริ่มต้นใหม่ละกันเนาะว่าสำหรับใครนะคะที่ต้องการจะตั้งเป้าหมายนะคะ ให้เรานะคะหยิบสมุดปากกาขึ้นมา แล้วก็ลองเขียนเนี่ยเขียนหัวข้อตามครูเลยก็ได้ว่า my personal ก็คือในปีนี้ฉันจะเป็นยังไงนะคะ ให้เราเขียนถึงตัวเองค่ะ อย่างเช่นว่า ฉันจะเป็นคนที่มีน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัม จากปกติ ห้าสิบ กิโลกรัม ฉันจะมีค่าคอเลสเตอรอลที่ปกติอะไรเงี้ย จากปกติแล้วเป็นคนคอเลสเตอรอลสูงอะไรแบบนี้นะคะ นี่ก็คือการเขียนถึงตัวเราเองนะคะ อันที่สองก็คือ my career ค่ะ ว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ แล้วคุณอยากมีความก้าวหน้าในอาชีพการงาน หรือคุณอยากเป็นใครอะไรเงี้ย คุณก็ลองเขียนไปดูใน my career นะคะ ช่องต่อไปก็คือ my wealth นะคะ อันนี้ก็คือให้เรานะคะเขียนว่าการเงินของเรานะคะ จะเป็นยังไงเก็บเงินได้ครบ สิบ ล้านบาท อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ my health นะคะ สุขภาพของเรานั่นเองนะคะ ก็ให้เราลองเขียนว่าในปีนี้ฉันจะออกกำลังกายทุกวันนะ วันละ สามสิบ นาทีอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็กินอาหารคลีนนะคะ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งอะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะ แล้วก็ my relationship นะคะอยากเราอยากแบบอาจจะเขียนว่าเราปีนี้เราจะให้เวลากับคนที่เรารักมากขึ้น พาคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไปเที่ยวนะคะ ปีละสองครั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ my new skill นั่นเองนะคะ เราอยากที่จะเรียนรู้อะไรค่ะ แน่นอนว่าคนเรานะคะจะพัฒนาไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเราหยุดที่จะเรียนรู้ค่ะ ดังนั้นช่องนี้ก็ค่อนข้างสำคัญมากนะคะ ก็อย่าลืมเขียนลงไปนะ นี่อันนี้ก็คือจะเป็น New Year Plan ก็หวังว่าทุกคนนะคะ ก็จะเอาไอเดียนะไปสามารถเขียนได้ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนหัวข้อได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะสำหรับวันนี้ครูไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ